มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งอาหารผ่านแอป เจอกลโกง หลอกเหยื่อออกจากแอป ลูกค้าตกใจสั่งอาหารผ่านแอป เจอกลโกง ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นโพสต์ที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากนะคะ เมื่อได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเผยประสบการณ์สุดช็อก หลังสั่งอาหารผ่านทางแอปพลิเคชัน Delivery ชื่อดัง โดยเลือกเมนูข้าวผัดราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท และผัดซีอิ๊ว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท จากร้านอาหารชื่อดัง ทว่าไม่นานกลับได้รับโทรศัพท์จากเบอร์แปลกอ้างว่าของหมด และจะให้อีกสาขาจัดส่งแทน พร้อมทั้งขอให้ยกเลิกออเดอร์ในแอป และไปติดต่อผ่านไลน์แทน เมื่อยอมตกลงอาหารที่ส่งมาถึงไม่ตรงปก แถมยังพบว่าใบตองที่ห่อข้าวมีเชื้อรา และเมื่อค้นหาร้านในแผนที่ไม่พบข้อมูลใดๆ สร้างความตกใจและไม่พอใจอย่างมาก ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ เมื่อแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ ทางร้านเพียงแค่ตอบกลับว่าขอโทษ ครั้งหน้าจะแถมไข่เจียวให้ ทำให้เจ้าของโพสต์เองไม่สามารถรีวิวหรือว่าติดตามเรื่องได้ เพราะออเดอร์นั้นถูกยกเลิกออกจากระบบแอปไปแล้ว เสียงจากผู้ใช้รายนี้ยังตั้งข้อสังเกตว่าขณะพูดคุยทางโทรศัพท์ คู่สนทนาพูดไทยไม่ชัดคล้ายสำเนียงจีน ทำให้หลายคนในโลกออนไลน์พากันออกมาเตือนว่านี่คือกลโกงของร้านอาหารจีนบางแห่ง ที่พยายามหลีกเลี่ยงระบบของแอป Delivery เพื่อไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม และหลบเลี่ยงการรีวิวเชิงลบนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ